The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดไพ่ดูกันว่าความโชคดีใดกำลังจะเข้ามานะคะ มีหน้าไพ่ให้เลือกสองใบนะคะ เพื่อนๆเลือกไพ่แล้วสามารถกด time stamp ไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าคุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรอคอย การรอคำตอบ การอยู่นิ่งๆ ทำอะไรไม่ได้กับสถานการณ์นะคะ มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง การพัฒนา อาจจะเป็นเรื่องของการงานได้ ความรักได้ ได้ในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ที่เพื่อนๆกำลังรอคอยอยู่ ถ้าเป็นสถานการณ์ในมุมที่มีการหยุดชะงัก สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นจุดที่คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะไปทางไหน และการเปลี่ยนแปลงนี้หรือว่าทางเลือกนี้จะนำพาคุณไปสู่การเดินทาง การได้เริ่ม การได้ต่อยอดจากสิ่งที่คุณทำอยู่ บางคนอาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ อาจจะเป็นต่างจังหวัด ต่างประเทศ หรือว่าเป็นการเดินทางเพื่อไปเรียนต่อไปทำงานได้หมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ ส่วนถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ ชิลๆ ไม่ได้มีความรู้สึกที่อยากจะทำอะไรมากมายนะคะ มันอาจจะเป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วทำให้คุณลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วสิ่งนั้นมันก็นำพาคุณไปสู่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การออกไปเจอโลกใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่คิด ไม่ได้คาดหวังไว้ แล้วคุณก็สามารถทำมันได้นะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดมันไปได้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบที่สองนะคะ ความโชคดีที่กำลังจะเข้ามานะคะ เป็นเรื่องของความมั่นคง คุณอาจจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีสภาพทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณสามารถจับจ่ายใช้สอยได้คล่องมือมากขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของการเงินที่มีสภาพคล่องมากขึ้น สำหรับบางคนอาจจะมีความรักนะคะ มีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ดีๆให้ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีความไม่ชัดเจน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณเคยรู้สึกว่าคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะ เคยใช้ความพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความชัดเจนหรือว่าลงเอยกันนะคะ แต่ณเวลานี้มันอาจจะถึงจุดที่ใช่เวลาที่ใช่นะคะ หรือตัวคุณเองตัวเขาเองก็ได้ค่ะ มีความพร้อมและดูเหมือนว่าจะเป็นเวลาที่ใช่สำหรับคุณทั้งคู่นะคะ ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักได้ เป็นเรื่องของมิตรภาพได้นะคะ ถ้าใครเคยมีเรื่องผิดใจกันหรือว่า มีสถานการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ มันก็อาจจะถึงเวลาที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ การจูนเข้าหากัน การปรับความเข้าใจกันก็ได้นะคะ แต่จริงๆต้องบอกว่าโดดเด่นไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับไพ่หนึ่งถ้วย ใครที่โสด ใครที่เคยอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความพยายามมีความไม่แน่นอนนะคะ ก็อาจจะถึงเวลาของคุณนะคะ ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างจริงจังนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวกองสองนะคะ สวัสดีค่ะ